สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมต้น Perfect Score สำหรับเมื่อวานนะครับให้พี่ๆกันไป สาม คู่ด้วยกันนะครับจะบอกว่าเอาอีกแล้วนะครับผมนะตัวเดียวตลอดเลย สี่ วันติดๆเข้าไปแล้ว แต่เมื่อวานนี้ตัวติดดาวผมรอดนะบาร์เซโลนานะครับผมต้องบอกว่ายกกันไปนะชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ดันไปโดนคู่ลิเวอร์พูลซะได้นะเล่นในบ้านดันแพ้ลีดสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าสตุตการ์ดนะครับที่เลือกให้ไว้ก็ไม่ผิดหวังนะครับชนะไป สองประตูต่อหนึ่งเหมือนกันแต่ชุดโครงการนะครับถ้าจับรวมกันแล้วมันไม่แตกนะครับมันไม่มาตามนัดโอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ลุยกันต่อครับอย่าไปหยองหยิบยกมาให้เหมือนเดิมนะครับสามคู่แต่สำหรับพี่ๆเพื่อนคนไหนนะครับอยากเข้ามาสนุกด้วยกันกับผมก็แอดไปได้เลยนะครับที่ ที โอ เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ต้นเก้าหนึ่งหนึ่งมีแอดนำหน้ายินดีต้อนรับครับผมแนวทางดีๆมีให้พี่ๆเพื่อนกันแน่นอนสำหรับวันนี้คู่แรกเราไปกันที่บุนเดสลีก้าเยอรมันคู่ระหว่างยูเนียนเบอร์ลินเจอทางด้านของมึนเซนกันบักเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินครับผลงานในลีกต้องบอกว่าใช้ได้สิบเอ็ดนัดนะครับที่พวกเขาลงเล่นเสมอกับแพ้ไปอย่างละสองเกมเก็บชัยชนะได้ถึงเจ็ดเกมตอนนี้ครับมีอยู่ยี่สิบสามแต้มอยู่อันดับสองของตารางผลงานเกมในบ้านครับเอาเรื่องสุดๆเล่นกันได้ค่อนข้างดีส่วนทีมเยือนอย่างมึนเซนกันบักนะครับผลงานในลีกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับดูจากสิบเอ็ดนัดนะครับที่พวกเขาลงเล่นแพ้ไปแค่สามเกมเท่านั้นชนะกับเสมอมาอย่างละสี่เกมผลงานเกมเยือนครับมองในภาพรวมถือว่ายังดูทรงๆอยู่แต่ว่าหนักไปทางเสมอสำหรับคู่นี้ครับยืนที่มึนเซนกันบักทีมเยือนได้เลยผมคิดว่าบุกไปนัดนี้สู้ได้สู้ไหวอย่างแน่นอนเพราะผมคิดว่ายูเนียนเบอร์ลินฟอร์มดีกว่าอันดับดีกว่าเปิดมาเบามากในตอนแรกถึงแม้ว่าจะไหลขึ้นแล้วก็ตามผมก็ยังอยู่ที่มึนเซนกันบักรอสดใสกันได้เลยสำหรับคู่ที่สองนะครับเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับเจอทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านอาร์เซนอลครับผลงานในลีกต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับสิบเอ็ดนัดที่พวกเขาลงเล่นเสมอกับแพ้ไปอย่างละเกมเท่านั้นเก็บชัยชนะได้ถึงเก้าเกมตอนนี้ครับอยู่อันดับสองของตารางนะครับถ้าชนะในนัดนี้จะขึ้นจ่าฝูงทันทีเพราะแข่งน้อยกว่าแมนซิตี้หนึ่งนัดเกมในบ้านของอาร์เซนอลครับเอาเรื่องสุดๆเล่นกันได้ค่อนข้างดีส่วนทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผลงานในลีกต้องบอกว่ายังดูไม่ดีตอนนี้ก็อยู่อันดับสุดท้ายของตารางเลยนะครับแข่งมาสิบสองนัดเสมอไปสามชนะได้แค่สองเกมเท่านั้นแพ้ไปถึงเจ็ดเกมครับผลงานเกมเยือนก็ดูไม่ดีอีกนะตอนนี้มีอยู่เก้าแต้มสำหรับคู่นี้ครับยืนที่อาร์เซนอลได้เลยถึงแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มจะแผ่วแต่วันนี้ครับสองเม็ดสามเม็ดมีแน่ๆที่บ้านของอาร์เซนอลเพราะมีจ่าฝูงนะครับเป็นแรงจูงใจรอสดชื่นกันได้เลยสำหรับคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สามเราไปกันที่ลาลีก้าสเปนคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดครับเจอทางด้านของเรอัลเบติสเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดผลงานในลีกถือว่าใช้ได้นะสิบเอ็ดนัดที่พวกเขาลงเล่นเสมอไปหนึ่งนะครับแพ้ไปแค่สามเกมเท่านั้นชนะมาถึงเจ็ดเกมตอนนี้ครับอยู่อันดับสี่ของตารางผลงานเกมในบ้านครับดูดีเอาเรื่องเลยส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสนะครับผลงานก็ใช้ได้เหมือนกันสิบเอ็ดนัดที่พวกเขาลงเล่นเสมอไปสองนะครับแพ้ไปสามชนะมาหกเกมตอนนี้มีอยู่ยี่สิบแต้มอยู่อันดับห้าของตารางผลงานเกมเยือนครับก็ใช้ได้เหมือนกัน สำหรับคู่นี้ครับยืนที่เบติสได้เลยผมคิดว่าบุกไปนัดนี้สู้ได้สู้ไหวครับเจอกันก็ค่อนข้างสูสีนะครับผมผมคิดว่าไม่แพ้อย่างแน่นอนหล่อเยี่ยมโป้กันได้เลยชอบกระจัดขัดกระสวนนะครับต้น Perfect Score วันนี้ครับขอติดดาวคู่อาร์เซนอลสำหรับพี่ๆนะครับอยากเข้ามาสนุกด้วยกันก็แอดไปได้เลยนะครับ ที โอ เอ็น ต้นเก้าหนึ่งหนึ่งมีแอดนำหน้าจัดหนักจัดเต็มให้พี่ๆกันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการหรือในเวลานะครับมีให้พี่ๆได้เลือกดูเลือกเชียร์กันแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆเชียร์บอลด้วยความสนุกและเยี่ยมโป้ด้วยกันทุกคนปุ่มรักปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆครับฝากกดกันไปด้วยจะได้ไม่พลาดอะไรเด็ดๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ